สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์บอลเต็งกันอีกแล้วครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ตกค้างระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันครับ คู่นี้จะเตะกันในคืนวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 เวลาตี 35 ครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผีแดงไม่ชนะ 2 นัดติดต่อกันในลีกทั้งที่มีสกอร์นำในช่วงพักครึ่งครับ ราฟ รังนิกกุนซือชั่วคราวไม่ได้รับรายงานถึงอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมของผู้เล่นภายในทีมสำหรับการรับมือไบรตันแต่ก็อาจจะมีการ rotation จากนัดเสมอเซาท์แฮมป์ตันครับ ในรายของเนมันยามาติสยังไม่แน่ว่าจะฟิตทันเวลาหรือไม่เนื่องจากอาการบาดเจ็บหน้าแข้งแต่เฟสน่าจะกลับคืนทีมได้หลังจากหายไปครับและพ้นระยะเวลากักตัวโควิด 2019 แล้วครับสำหรับสภาพความพร้อมของไบรตันครับเดอะซีกันไม่แพ้เลยตลอด 7 นัดในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกครับชนะ 3 เสมอ 4 พวกเขาเคยมีสถิติไร้พ่ายในลีกสูงสุดนานกว่านี้แค่ครั้งเดียวครับคือ 8 เกมในช่วงเดือนตุลาถึงเดือนพฤศจิกาปี 1981 ครับ กุนซือเกรแอม พอตเตอร์จะมีทีมชุดเดิมจากเกมที่บุกชนะวัตฟอร์ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับผู้เล่นที่ไม่สามารถช่วยทีมได้ก็มีเพียงแค่เอนอก เอ็มเวปูและเจเรมี่ ซานเมียนโตที่มีอาการบาดเจ็บครับ เรามาดู 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นในระบบ 4-2-3-1 ครับคาดว่าจะมีดาบิด เดเกอา ดิโอโก ดาโล วิกเตอร์ ลินเดเลฟ ราฟาเอล วาราน ลุคชอ เฟสบ๊อบ ปอนบ๊อบบา แอนโทนี อีลันกา บรูโน่ แฟร์นัน เจดอน ซันโจ คริสเตียโน โรนัลโดครับรายชื่อ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับสำหรับ 11 ตัวผู้เล่นของไบรตันที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับไบรตันจะเล่นในระบบ 3-1-4-2 คาดว่าจะมีโรเบิร์ต ซันเชส โยเอล เฟนมัน ลูอิสตัง อดัม เว็บเตอร์ อดัม ลันลาน่า ทาริก แลมตี้ อีฟ บิสซูมา อเล็กซิส แม็กอัลลิเตอร์ มาร์กูกูเรยา นิวโมเป เลอันโด ทอสซาสำหรับ 11 ตัวผู้เล่นของไบรตันที่คาดว่าจะลงสนามเกมนี้ครับ เรามาดูผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับผลงาน 5 นัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนเชสเตอร์เสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน1-1 เสมอกับเบอร์ลี่1-1 แพ้ให้กับมิดเดิลโบร2-1 ชนะเวสต์แฮม1-0 ชนะเบรนท์ฟอร์ด3-1 ครับ มาดูผลงานของไบรตัน 5 นัดล่าสุดกันบ้างครับไบรตันชนะวัตฟอร์ด2-0ไบรตันแพ้ให้สเปอร์3-1แล้วก็เสมอกับเลสเตอร์1-1เสมอเชลซี1-1และเสมอกับคริสตัลพาเลซ1-1ครับมาดูสถิติพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันกันบ้างครับ5นัดล่าสุดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไบรตัน2-1ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไบรตัน3-0แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไบรตัน3-2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไบรตัน3-0และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไบรตัน3-1ครับสำหรับสถิติ5นัดที่เจอกันคาล่าสุดนะครับ บทสรุปวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ครับผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มช่วงหลังไม่ดีเลยครับเก็บชัยชนะในลีกไม่ได้มา2นัดติดแล้วแม้ชื่อชั้นจะเหนือกว่าไบรตันก็ตามทว่าทีมเยือนเองก็เป็นบอลเหนียวครับและเป็นจอมเสมอในซีซั่นนี้มองว่าผีแดงยังไม่น่าจะทำได้ดีกว่าสักเท่าไหร่ครับและอาจจะลงเอยกันที่แบ่งแต้มกันอีกครั้ง ฟันธงสกอร์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอไบรตัน1-1ครับฟันธงครับ